เพื่อนักเตะที่คุณชื่นชอบและทีมที่คุณถูกใจ โหวตพร้อมกันทั่วโลก สิบเอ็ด ตัวจริงนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม Team of the Year ที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียม ช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ข่าวแมนยูไนเต็ดมีมาฝากกันเช่นเดิมในวันนี้ครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมมีเนื้อหาอัดแน่นมากๆ ตลอดทั้งเมื่อวานแล้วก็ช่วงดึกที่ผ่านมา ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันไปแล้วว่ายูไนเต็ดผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกลีกคัพนะครับ ไปเจอกับ Nottingham Forest ซึ่งผ่านวูฟมาได้ ส่วนอีกคู่เนี่ยนิวคาสเซิลจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน จากโปรแกรมที่เกิดขึ้นเนี่ยยูไนเต็ดจะเล่นวันที่ ยี่สิบสาม และ สามสิบ มกราคมนะครับ ซึ่งเป็น สอง นัดเย้าเยือน แล้วก็ถ้าผ่านรอบรองไปได้ผ่านฟอเรสต์ไปได้ก็จะไปเจอกับผู้ชนะของอีกคู่หนึ่งในนัดชิงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ครับ แข่งขันเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ในรอบรองเนี่ยยังไม่ได้กำหนดว่าทีมไหนจะเล่นเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวต้องรอประกาศอีกทีนึง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า หลังจาก ยูไนเต็ดเจอกับบาร์เซโลนานัดที่สองในศึกยูโรปาลีกกลางสัปดาห์เนี่ยจะเป็นนัดชิงของลีกคัพพอดีครับ ซึ่งโปรแกรมนั้นจะอัดแน่นมากในช่วงสัปดาห์ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์เป็นต้นไป เรื่องนี้เดี๋ยวเทนฮากต้องประเมินให้ดีในการจัดทีม แล้วก็แฟนเพจแฟนช่องที่ต้องพักผ่อนในการดูฟุตบอลก็อย่าลืมนอนให้อิ่มด้วยนะครับ หวังว่ายูไนเต็ดจะเข้าชิงได้และคว้าแชมป์แรกไปครองเสียทีในยุคของเอริกเทนฮาก ต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่เซาแธมป์ตันนั้นชนะแมนซิตี้มาได้ แล้วก็หลายๆคนหวังถึงแชมป์กันแล้วนะครับสำหรับรายการนี้ก็ไม่ผิดที่จะหวังครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องอย่าประมาท แล้วก็ทำผลงานให้ดีในเกมที่เหลืออยู่ก่อนจะไปถึงนัดชิงครับ ในเกมกับฟอเรสต์ซึ่งเป็นลีกคัพรอบรองเนี่ย มีข่าวว่าทีมเจ้าป่าอยากจะ ขออนุญาตยูไนเต็ดให้ดีน เฮนเดอร์สันนั้นลงสนามเจอกับปีศาจแดงได้ แต่ข่าวจากแซมลักเฮิร์ตบอกว่ายูไนเต็ดนั้นไม่ยอมนะครับ ปฏิเสธข้อเสนอนี้ และต้องการให้ดีน เฮนเดอร์สันไม่ลงเล่นเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริง ซึ่งผมว่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าดีนยังอยู่ในสัญญากับปีศาจแดงในยืมตัวนะครับ และการเจอกับ ยูไนเต็ดอาจจะมีผลอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดเขาฟอร์มดีแล้วเซฟ จนทำให้ปีศาจแดงยิงไม่ได้ อันนี้เป็นจุดที่ เทนฮากกับทีมงานนั้นตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ไม่ให้ดีนลงเจอกับเรานะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าถ้าอนาคตย้ายทีมไป หรือเซ็นสัญญาถาวรกับทีมไหน อย่างนั้นนะเขาจะลงเจอกับยูไนเต็ดได้แล้ว เพราะว่า อ่าเป็นสัญญาถาวร แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้น บวกกับสัญญาดีน เฮนเดอร์สันอยู่กับยูไนเต็ดในถึง สองพันยี่สิบห้า ยังมีเวลาอีก สอง ปีนะครับ ที่ต้องเลือกว่าจะปล่อยยืมต่อไปหรือว่าเทนฮากอาจจะขายขาดเขาถ้ามองว่าดีนอยากเป็นมือหนึ่งกับทีมใดสักทีมครับ ก่อนจะไปถึงเกมลีกคัพรอบรองเนี่ยยูไนเต็ดมีเกมใหญ่รออยู่หลายเกมทั้งเกมเจอแมนซี่พาเลสแล้วก็อาร์เซนอลต่อจากนี้ ผลงานของปีศาจแดงในช่วงหลัง สิบสอง นัดหลังชนะไป สิบเอ็ด และแพ้ไป หนึ่ง ครับ ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสียแค่ เจ็ด ประตู นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆเนี่ยมีความสุขมากกับผลงานตอนนี้ แต่ก่อนจะไปเจอแมนซี่ในวันเสาร์เทนฮากต้องเตรียมทีมให้ดีครับ แล้วก็หวังว่าจะมีผลงานที่ดีในโอลด์ทราฟอร์ดซึ่งแมนซี่เพิ่งจะแพ้ซาแธมป์ตันมาเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็คงจะหมายมั่นปั้นมือที่จะชนะยูไนเต็ดให้ได้ ความเห็นในโลกออนไลน์ต่างมั่นใจกับผลงานของทีมตัวเองครับ แฟนยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะคึกคักกับการเล่นในบ้านที่จะเจอกับคู่ปรับร่วมเมือง ส่วนแฟนซี่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเขาเคยชนะยูไนเต็ดมาได้แล้วในเกมนัดแรกที่เอติฮัด หกต่อสาม ซึ่งเกมนี้หวังจะทำได้อีก เว็บไซต์สโมสรอัปเดตความพร้อมก่อนเกมครับ บอกว่ายูไนเต็ดน่าจะกลับมาใช้ ราฟาเอล วารานจับคู่กับลิซานโดร มาร์ติเนสในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ เพราะว่าทั้งวารานและก็มักเซลเนี่ยได้พักมาในเกมกับชาร์ตัน คนที่ต้องหายไปก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่บาดเจ็บแล้วก็จาดอนซานโชที่กำลังซ้อมเดี่ยวอยู่สำหรับเดียโก้ดาโลนั้นน่าจะต้องลุ้นว่าจะกลับมาลงเล่นได้ไหมเทนฮากหวังว่าเขาจะกลับมาได้ครับ ส่วนฝั่งซิตี้ผู้เล่นหลักๆที่ไม่พร้อมลงเกมนี้ก็คือลูเบนดิอาสที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงมาดูบรรยากาศภายในทีมกันบ้าง มีบทสัมภาษณ์ของลิซานโดร มาร์ติเนสบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่เขากลับมาสู่ทีมแล้วก็อยากจะทุ่มเททุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมาก่อนที่จะเล่นฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แปลกที่มีฟุตบอลโลกมาคั่นกลาง แต่ว่านักเตะก็ต้องปรับตัวให้ได้จากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พร้อมจะเดินหน้าต่อไป กับยูไนเต็ดหวังว่าจะมีผลงานที่ดีนะครับสถานการณ์ของฟาคุนโดมีอัปเดตเพิ่มเติมต่อจากเมื่อวานนะครับยูไนเต็ดจะมีนัดหารือกับเอเย่นของนักเตะในช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นวันไหนนะครับตามรายงานที่ออกมา แต่ว่ามีข้อเสนอมาถึงปีศาจแดงหลายๆข้อเสนอแล้วเกี่ยวกับยืมตัว ซึ่งเทนฮากก็ต้องตัดสินใจว่าจะ เลือกปล่อยยืมหรือว่าจะเก็บไว้ใช้งาน แฟนๆเนี่ยอยากให้เก็บไว้อยู่แล้วครับสำหรับตัว ฟาคุนโดเองกับโอกาสที่อาจจะได้เพิ่มมากขึ้น เป็นตัวสำรองอันโตนี่ทางขวาแล้วก็ไม่ต้องลงทุกนัดก็ได้แต่ว่าพร้อมที่จะเป็นตัว standby ให้พี่ๆอันนี้คือข้อดีแต่ในอีกมุมนึงถ้าปล่อยยืมไปก็โอกาสลงเล่นก็จะมากขึ้นแต่ยูไนเต็ดก็จะไม่ได้ใช้งานเองและไม่ได้ดูแลนักเตะเองอันนี้เป็นจุดที่หลายๆคนมองซึ่งช่วงท้ายที่ข้อมูลสื่อออกมาก็บอกว่าเทนฮากนักเตะ และก็เอเย่นต้องตัดสินใจร่วมกันในเรื่องนี้ครับ มีข่าวซื้อขายมาฝากกันบางส่วนครับสำหรับช่วงดึกที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดสนใจในตัวยูซิฟยูราโนวิชจากรายงานของฟุตแมคคาโต แบ็คขวาคนนี้เนี่ยเป็น นักเตะของเซลติกครับอยู่กับทีมชาติโครเอเชีย นะครับแล้วก็ผลงานดีในฟุตบอลโลกจะมีข่าวกับหลายๆทีมแต่ยูไนเต็ดก็ต้องตัดสินใจว่าจะเลือก เก็บวันบิสก้าไว้หรือเปล่าที่ผลงานดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเอามาถึงสามคนมีดาโลอีกคนเนี่ยอาจจะเยอะเกินไป ตามกระแสของแฟนๆแล้วก็นักวิเคราะห์ก็มองว่าอยากให้โอกาสบิสก้าสู้ต่อก่อนเพราะว่านักเตะพยายามยกระดับขึ้นมาแล้วก็มีผลงานที่ดีขึ้น แล้วก็หลายๆสื่อใหญ่ในอังกฤษยังไม่ได้พูดถึงยูราโนวิชมากนักครับต้องรอตามต่อซึ่งในมุมผมผมให้กำลังใจบิสก้าต่อนะสำหรับตำแหน่งแบ็คขวา ส่วนรายงานของเจมส์ซักเกอร์ก็พูดถึงกองหน้าดีลใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ครับแล้วก็เป็นรายงานที่เหมือนกับ นักข่าวดังอย่างมาร์คออกเดนก่อนหน้านี้ในช่วงวันสองวันที่บอกว่ายูไนเต็ดเล็งไปที่แฮร์รี่เคนนะครับ เบนจามินเซสโกรวมถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในเรดาร์สโมสรตอนนี้ เพื่อจะเอามาเป็นกองหน้าตัวเป้าในช่วงซัมเมอร์ซึ่งเป็นดีลระยะยาวดีลที่ต้องพาทีมขึ้นไปลุ้นข้างบนหรือลุ้นแชมป์นั่นเองส่วนดีลของแฟรงกี้ ดิยองและก็จูดเบลลิงแฮมก็ยังตามติดอยู่แล้วหวังว่าจะมีการ พูดคุยในช่วงซัมเมอร์อันนี้เป็นดีลที่เจมส์ซักเกอร์อัปเดตมานะครับ มาถึงดีลที่แฟนๆชื่นใจเมื่อวานนี้ครับวอลเบคฮอร์สกลายเป็นนักเตะใหม่ของยูไนเต็ด Here we go ไปเรียบร้อยครับสำหรับฟาบริซิโอ โรมาโนตั้งแต่ช่วงประมาณ สี่โมงเย็นของวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา นักเตะตกลงกับปีศาจแดงได้ตั้งแต่ สอง วันก่อนแล้วครับแล้วก็เพิ่งจะ ลงนามร่วมกันในเอกสารทั้งหมดระหว่างยูไนเต็ดเบซิตัสและก็เบอร์ลี่ซึ่งปีศาจแดงเนี่ยจะจ่ายค่าชดเชยให้ สาม ล้านยูโรตามรายงานนะครับซึ่งบางสื่อก็บอกว่า สี่ ล้านผมเชื่อว่าตัวเลขน่าอยู่ใน สามถึงสี่ ล้านยูโรเนี่ยแหละครับไม่หนีจากนี้ เบคอนนั้นก็ตือร้นมากๆที่อยากจะมาย้ายร่วมทัพปีศาจแดงซึ่งเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับมีข่าวถึงขนาดที่ นักข่าวตุรกีเนี่ยบอกว่าเขายินดีจะจ่ายค่าชดเชยให้เองเลยถ้าตกลงกันไม่ได้อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาจากนักข่าวตุรกีนะครับซึ่งท่านต้องฟังหูไว้หูประมาณหนึ่งแล้วก็ตามรายงานของสื่ออังกฤษหลายๆที่เนี่ยก็บอกว่าแมนยูอยากได้เวคฮอร์ส เข้ามาซ้อมกับทีมในสุดสัปดาห์นี้เลยแล้วก็หวังอาจจะเป็นหนึ่งในขุมกำลังตัวเลือกของเทนฮากก่อนเจอแมนซิตี้ ตามข่าวบอกมาแบบนั้นครับแต่ในความเป็นจริง นักวิเคราะห์ก็มองว่าเทนฮากอาจจะยังมองว่าเร็วเกินไปอยากให้นักเตะซ้อมกับทีมมากก่อนเหมือนที่ลิสโดกลับมาจาก ทีมชาติอาร์เจนตินาเราต้องใช้เวลาซ้อมกับทีมถึง session ที่เทนฮากมองว่าโอเคนะครับแต่ว่าตามรายงานที่บอกว่าอยากให้ ลงซ้อมก่อนสุดสัปดาห์นี้น่าจะเป็นความจริงเพื่อเตรียมทีมไว้ก่อนในช่วงโปรแกรมโหดต่อจากนี้ เวคฮอร์สนั้นเดินทางมาด้วยเครื่องบินส่วนตัวครับแล้วก็ถึงแมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้วตามรายงานช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา บางท่านอาจจะทราบสไตล์การเล่นของเวคฮอร์สไปบ้างแล้วแต่ว่าผมขอจะพูดให้ท่านที่อาจจะยังไม่เคยดูเวคฮอร์สเล่นนะครับ เขาเป็นนักเตะกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับก็คือสูง มากๆเกือบสองเมตรนะครับแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีพักบอลได้ดีแล้วก็เป็นตัวที่กดดันกองหลังคู่ต่อสู้ในจังหวะบีบ pressing แล้วก็แย่งบอลมาครองซึ่งเป็นกองหน้าสไตล์ที่สูงใหญ่แต่ว่าไม่เก้งก้าง ขยันไล่บอลเทนฮากชอบแบบนี้อยู่แล้วแล้วจะเพิ่มมิติให้กับยูไนเต็ดในกรอบเขตโทษ รวมถึงบอล direct ด้วยที่ปีศาจแดงยังไม่มีกองหน้าแบบนี้นะครับมีแค่มักเซล แรชฟอร์ด มีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของเรเน่มูเลนสตีนครับอดีตโค้ชของในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอกถึงเหตุผลที่เทนฮากเลือกเวคฮอร์สมาในดีลสัญญายืมตัวระยะสั้นไม่มีออปชั่นซื้อขาด แต่เขามองว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพคนหนึ่ง เรเน่เนี่ยบอกว่าเวคฮอร์สนิสัยดีมากๆมุ่งมั่นทำงานหนักนะครับแล้วก็เป็นนักสู้ จุดเด่นของเขาก็คือเขาเป็นเด็กน่ารักนะครับแล้วก็อันนี้สำคัญเลยที่อาจจะเป็นนักเตะในสเปคของเทนฮากก็คือว่า สนใจแค่เรื่องฟุตบอลครับไม่ได้ไปสนใจเรื่องอื่นไม่ได้มองเรื่องอะไรที่นอกสนามมาเป็นจุดที่เขาให้ความสำคัญในชีวิต คำที่เรเน่บอกก็คือว่าเวคฮอร์สไม่มีเรื่องไร้สาระให้ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วในช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่อยู่โวล์ฟบวกมาที่เบอร์ลี่ แล้วก็เบซิกตัสนะครับมาจนมาถึงกำลังจะมาอยู่ยูไนเต็ด แล้วก็เรเน่บอกต่อไปว่าเขาจะเข้ามาเปลี่ยนทีมทีมนี้ให้ดีขึ้นอีกนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติทุกอย่าง ที่เทนฮากต้องการและน่าจะเหมาะกับปีศาจแดงครับ วันนี้เนื้อหาอาจจะยาวซะหน่อยนะครับผมเล่าข่าวเพลินเลยแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยก็หวังว่าชื่นชอบแล้วก็ฟังกันในช่วงเช้ากลางวันและเย็นสำหรับแฟนๆแมนยูสู้ตายนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ที่พิมพ์มาในวิดีโอเมื่อวานนี้ก็ผมได้อ่านหมดแล้วก็ขอบคุณมากที่ชื่นชอบแล้วก็ใครมีคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาวันนี้รวมถึงการปรับปรุงให้ช่องของเราดีขึ้นก็พิมพ์เข้ามาบอกกันได้ครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ